ท่านที่ซื้ออาหารนะคะจากทางมงชูและฮาจิโกะรอบนี้นะนำใบเสร็จมาจับฉลากเพิ่มเติมได้ เอาล่ะนะคะขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็ขอบคุณนะคะเหล่าพรีเซนเตอร์สุดน่ารักของเราด้วยแก๊งน้องหมานะคะสุด cute ของเรานะคะก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันติวเตอร์ค่ะ
และดิฉันนานาค่ะ วันนี้พวกเราสองคนค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ภายในบูธบัสค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่บูธบัสนั่นเองค่ะแน่นอนว่าวันนี้ค่ะทุกท่านจะได้พบกับศิลปินในดวงใจ
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็น้องน่ารักมากๆเอ
ใช่แล้ว
อแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะว่าเอ่อน้องหมั่นโถของเราเนี่ยออกมาเป็นครั้งแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราอยากจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะต้อนรับน้องๆนะคะ เป็นการทำมือแบบนี้ได้ไหมคะ แทนการกรี๊ดแล้วก็เป็นเอ่อแทนการเสียงปรบมือ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้านะคะ
คือ
อ่าใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะมีน้องๆที่ออกมาเป็นครั้งแรกอาจจะตกใจ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยอยากจะขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเรา recheck กันอีกหนึ่งรอบ ถ้าน้องหมั่นโถออกมาแล้ว เราจะทำไงอ่าเราจะทำกันยังไงดีคะ แบบนี้ โอเค แบบนี้น่ารักมากเลย และแน่นอนนะคะว่าวันนี้บัสของเราค่ะก็มีอาหารแบบเกรดพรีเมียมเกรดคุณภาพ
ค่ะ
วันนี้มีใครเป็นสายทาสแมวบ้างไหมเอ่ยยกมือหน่อยท่านพร้อมไหมคะ
อุ๊ยอุ๊ยอันเนี้ย
โอ้โหอันนี้อ่ะพูดได้ค่ะพูดได้อ่ะบอบอ
พร้อม น่ารักมาก
อ่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะเด็ก
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณข้าวตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาลและน้องหมั่นโถด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมันโผล่ตามมาทีหลัง
อ๋อ
ครับใช่ใช่แต่ว่าทักทายก่อนนะ
ๆสวัสดีค่ะคุณข้าวตังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับมากันแบบเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณข้าวตังคะ
ครับดีใจมากครับเมื่อกี้ที่เขาเดินมาบอกว่าเตรียมคูปองไว้ประมาณจำนวนไว้ตึ๊ดๆแต่ว่าหมด
ใช
ใช่หมดเลย
ใช่
เก่งมากเก่งสุดๆขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
โอ้ เพราะว่าเห็นว่าทีมงานบอกว่ามีบางท่านมาจากต่างประเทศก็คือซื้อเพื่อที่แบบอยากจะได้ถ่ายรูปเป็นผู้โชคดีอย่างใกล้ชิดด้วยวันนี้นะคะ
ครับ ครับผม
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆวันนี้คุณข้าวตังก็มานะคะแต่ว่าน้องหมั่นโถยังไม่มาอยากจะให้คุณข้าวตังทักทายแฟนๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเป็นทางการอีกสักนิดนึงนะคะ
ครับผมก็สวัสดีนะครับข้าวตังนะครับข้าวตังธนวัฒน์ครับ
อันนี้กรีดได้อันนี้กรีดได้น้องข้าวตังยังไม่มา
ก็ ครับ
อ๋ออันนี้กรี๊ดได้นะคะ
น้องมันโถน้องมันโถขอโทษค่ะน้องมันโถยังไม่มาอันนี้กรีดได้เนาะ
อ่
ครับผมเผื่อว่าเผื่
อ่า
า
อคนเดินผ่านไปผ่านมาแม่จ๋าข้าวตังมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่างั้นโอเค
ครับผม
อันนี้กรีดได้แล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหม งั้นเอาอย่างนี้เอาฝั่งนี้นะคะคุณข้าวตังมาแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอ sound check ฝั่งขวาหน่อยคุณข้าวตังมาแล้วค่ะโอ้โห
ครับผมขอบคุณทั้งสองทางเลยด้วยนะครับตกใจ
ชื่นใจ อ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นการออกงานนะคะซึ่งไม่ได้มาเพียงคนเดียวใช่ไหม
ครับ ครับผมด้วยครับ
ด้วยใช่ไหม โอ้โหอย่างสักครู่นี้แอบเห็นน้องน้องบอกว่าจ้ำม่ำมาก
ใช่
สุดๆครับ
โอ้โห
สุดๆครับ
มีวิธีไหมคะที่แบบว่าทำยังไงน้องถึงได้จ้ำม่ำแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นเหมือนกันว่าขนน้องสวยมาก
ใช่ค่ะ
ครับก็หลักๆเลยนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องภายนอกก่อนถ้าภายนอกเนี่ยเราก็บำรุงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอาบน้ำเช็ดตัวให้น้องขนฟูหวีขนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่สำคัญเลยคือภายใน
ค่ะ อ่า ภายใน
ภายในครับก็คืออาหารที่เราเลือกกินเนี่ยแหละครับใช่ครับก็คือเราใช้
ค่ะ
Buzz Natura Holistic Protein ครับ
อ่า
ใช่คือคือน้องเนี่ยจะมีสูตรปลาแซลมอนครับก็จะมีน้ำมันปลาแซลมอนที่ช่วยเรื่องในการบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังครับ
อืม
ทำให้แบบมันมันดีจากภายในสู่ภายนอก
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็จะมีสูตรไก่กับปลาครับที่จะเน้นเรื่องโปรตีนครับก็คือทำให้ตัวน้องเนี่ยแน่นมากๆครับผม
อ๋อ พี่พี่คะมีใครใช้สูตรเดียวกับน้องหมั่นโถ
แล้ว
โอ้
ไหมคะน้ำยาไม่ได้มีใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
โอ้
อยากอยากเห็นไหมครับอยากเห็นมันโถไหม
มีแล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆวันนี้ทุกคนมารอมันโถนะไม่ได้มา
โอ้โห
ใช่ไหมถูกไหมสารภาพมา
สารภาพมาเดี๋ยวนี้
สารภาพมา
มารอข้าวตังด้วยอ่ามาแล้
ใช่ตอนนี้น้องหมั่นโถพร้อมแล้ว
ว
ขอเสียงอ่า check up หน่อยแล้ว check up หน่อยดู
อุ้ยน่ารัก
น้อง ทุกท่านน้องหมั่นโถน่ารักมากนะคะแล้วก็ตัวน้องข้าวตังก็น่ารักด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะใช
ใช่แล้ว
่
อันนี้ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะคุณข้าวตังว่าน้องเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรคะ
โอ้ ค่ะ อ่ะยำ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 
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเป็น Scottish Fold
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ น้องตื่นคนนิดนึงค่ะ
ใช
น้องอาจจะตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้แฟนคลับมาเยอะมากจริงๆ
่ ตื่นเต้นนิดนึง ใช่นะคะ เป็นสกอตติช
อ๋อ
อุ๊ย น่ารักมากนะคะ
เดี๋ยวมีเข้าวงการ
อ่ะให้
เนาะคุณข้าวตังนิดนึง
relax enjoy นิดนึงนะคะ
อ่า
เชื่อว่าพี่ๆหลายท่านที่เป็นทาสแมวนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าบางทีเนี่ยแมวค่อนข้างที่จะแบบเป็น introvert นิดหนึ่งอ่าแต่วันนี้อ่าได้ออกมานะคะ
ใช่
สู่แบบว่าหาพี่ๆเป็นงานอีเวนต์ครั้งแรกก็เลยอาจจะมีความแบบว่าตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
เรียกว่างานอีเวนต์ครั้งแรกออกอีเวนต์ครั้งแรกด้วย เออ
เป็นธรรมดาของน้องแมวนะคะ
ใช่
พันธุ์นี้นะคะ
แล้วก็
อ่า
เห็นว่าคุณข้าวตังเนี่ยเขามีชื่อแฟนคลับเขาด้วยว่าเด็กน้อยของขอ
อุ้ย
แล้วน้องหมั่นโถมีหรือยังคะน้องหมั่นโถมีชื่อแฟนคลับหรือยังอ่าเพราะเห็นคุณข้าวตังมีลองตั้งไหม
มีครับ มีครับ ขอลองตั้งเหรอ
เราลองตั้งไหม
สก็อตมันโถเหรอครับขนมจีบก็ได้
ขนมจีบ
ครับ
เริ่มเข้าด้อมเลยนะคะดิฉันคนแรก
เออใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้สแกน คิว อาร์ code เลยนะเข้าด้อม
โอ้น่ารักมาก
ขอบคุณมากครับขอโทษขอโทษนะ
เออ น่ารัก
ขอโทษนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยๆก็ชิน
ครับอันนี้เราซื้อมาด้วยกัน
อ่าถือว่าสายพันธุ์
สกอตติชโฟลครับถ้า
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมซื้อมาจากเพื่อนครับ
ค่ะ
เพื่อนที่รู้จักเขาบอกว่าเป็นสกอตติชโฟลครับ
อืม
แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นแหละครับถ้าถ้าถ้าไม่ได้ผสมกับอะไรนะครับ
อ่ะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
แท้เลย
ใช่แล้วก่อนหน้านี้ได้เข้าวงการทาสแมวแต่แรกไหมคะหรือว่าน้องเป็นตัวแรกเลยที่เลี้ยง
น้องเป็นตัวแรกเลยครับจริงๆอยากเลี้ยงมานานมากแล้วครับเอ่อทั้งทั้งทั้งสุนัขทั้งแมวเลยครับแต่ว่าแม่เนี่ยแม่เป็นคนกลัวครับ
ตัวแรกเลย อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับแม่กลัวมากก็เลยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือจะไม่ให้ไม่ให้เลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่แต่พอพอเราได้มีโอกาสมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาขึ้นมหาลัยอ่ะเราก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็เราก็เลยแอบตอนแรกแอบไม่บอกไม่บอกแม่นะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เลยซื้อมาเลี้ยงเลยอ่าทีนี้ปุ๊บแม่มาแม่ก็ตกใจ แต่สักพักเนี่ยแม่รัก
ค่ะ เป็นลูกแม่เลยใช่ไหมคะ
เป็นลูกแม่แม่รักมากกว่าลูกตัวเองจริงๆครับ
โอ้ ย
จริงๆเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันคือคือน้อง
ค่ะ
ใช่
น่ารักจริงๆครับใช่ใช่
ใช่ ก็ถือว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาที่บ้านแล้วก็ยังมีน้องหมันโถที่ได้ฮีลใจของเราใช่ไหมคะอาแบบนี้นะคะถืออ่าเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะคะที่เวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วกลับบ้านไปได้มีอ่ามีน้องฮีลใจเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเขาฮีลใจเราแล้วเราก็ต้องฮีลนะคะว่าน้องเนี่ยจะได้ทานอาหารดีๆหรือเปล่าอ
ใช่ครับ ครับผมใช่ครั่บ
ใช
า
ค่ะ
ใช่
แค่เรื่องอาหารบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าปกติน้องแมวเนี่ยจะทานยากอ่าแล้วนี่เห็นคุณพ่อตังเลี้ยงเป็นตัวแรกแล้วน้องหมั่น
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
โถคือมีปัญหาในเรื่องของการเลือกกินไหมคะทานยากไหม
ครับ แน่นอนครับมีครับปันโถเนี่ยจะเป็นคนกินยากถ้ากลิ่นกลิ่นไม่เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นไม่หอมเขาก็จะไม่ค่อยกินแล้วถ้า
อา ค่ะ
ถึงจะเทให้เขาถ้วยเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะดมๆแล้วก็ไม่กินถึงกินก็จะกินแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนพอทานให้อยู่ท้องแต่ก็คืออาจจะไม่ชอบสักเท่าไร
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่แต่พอช่วงก็ก็คือเปลี่ยนมาหลายหลายตัวเหมือนกันครับแล้วก็พอมาเจอตัว
ค่ะ
Buzz Nebula เนี่ยก็คือชอบมากครับเพราะคือตั้งแต่อันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ไม่อวยนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรขายแบบไม่อวยนะครับ
อ่าฮะค่ะ
ถ้าตั้งเปิดเปิดซองมานะรู้สึกว่าหอม
อ๋อ
ใช่คือเราได้กลิ่นของเขาขึ้นมาก่อนเลยแล้วเราคิดว่าเออแมวแมวแมวเราก็น่าจะชอบเหมือนกัน
อ่
อ่า
ใช่ ปรากฏว่าคือชอบแล้วก็กินเยอะมากครับ
า อืมแบบนี้นี่เอง นอกจากนี้แล้วมีพี่ท่านไหนที่ใช้โพไบโอติกแล้วได้กลิ่นหอมมีไหมคะ มีนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ดิฉันแอบดมเหมือนกันนะคะ
ใช่
แล้วก็ทางฝั่งคุณดิวก็ใช้อ่าตัวบัสเหมือนกัน
ใช้เหมือนกัน อ่
ครับผมดีดี
อ่า
า
ดี
นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้อ่าทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะว่าน้องเนี่ยขนสวยแล้วก็ตัวแห้งจริงๆแล้วกลิ่นเด่นขึ้นมากด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะเวลาเราเหลือน้อยเราต้องเร่งนิดนึงอยากให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับคุณข้าวตังเป็น
ใช่แล้ว ค่ะ
exclusive เดี๋ยวให้คุณข้าวตังนะคะจับรายชื่อผู้โชคดีเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
สิบท่านที่จะได้รับรางวัลนะคะจากบัส
เดี๋ยวเรียน
โอเคครับ
แล้วก็จะได้ถ่ายภาพคู่กับคุณข้าวตังด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรวมกันทีเดียวในช่วงท้ายนะคะท่าน
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะได้รับรางวัลนะคะขออนุญาตเดี๋ยวชิดซ้ายทางด้านนู้นเลยเดี๋ยวทีมงานจะจัดให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามีกล้องถ่ายให้นะคะเอาละค่ะสำหรับผู้โชคดี
สิบท่านแรกนะ
ท่านแรกมาแล้ว
ผู้โชคดีท่านแรกค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
สาธุนะ
ใครจะเป็นสิบท่านแรกแบบ
ค่ะ
Exclusive ค่ะ
โอ้ย
และท่านแรกค่ะคุณ
สวยเลย
ถ้าดิฉันอ่านชื่อท่านใดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณส้มวาทินีลักลีค่ะ คุณส้มอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
ยกมือค่ะ อยู่นะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ ยินดีด้วยนะคะ และท่านที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านที่สองเอ่อขออนุญาตนะคะ ชื่อซ้ำค่ะ อย่างนี้นะคะกฎกติกาของเราคือถ้าชื่อซ้ำจะขออนุญาตจับใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะได้นะคะ ของรางวัลด้วยเหมือนกันเนาะอ่ะท่านที่สองค่ะ คุณเจี๊ยบค่ะ ณัฐทินันละลอแก้วค่ะ คุณเจี๊ยบ ณัฐทินันละลอแก้วอยู่ไหมคะ ยกมือถ้าดิฉันอ่านชื่อท่านใดผิดขอกราบอภัยด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่สามค่ะ คุณซีซีค่ะ ปณพรค่ะ คุณซีซีปณพรยกมือเลยค่ะ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
นับหนึ่งค่ะ
อ่ะอยู่นะคะ โอเค ท่านที่สี่ค่ะ คุณเหวินเหวินค่ะ คุณเหวินเหวินอยู่ไหมคะเออยินดีด้วยนะคะ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ท่านที่ห้าค่ะ คุณเบลค่ะ คุณเบลเพชรรัตน์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ และท่านที่หกค่ะ ท่านที่หกนะคะ ซ้ำนะคะ ขออภัยค่ะ ท่านที่หกยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ คุณจ๋าสุ นิสาค่ะ คุณจ๋าสุนิสากลองนลินค่ะ อยู่นะคะ ท่านที่เจ็ดค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะ คุณพลอยค่ะ คุณพลอยแสงระวีหรือเปล่าคะ
พลอย
คุณพลอยศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ โอเคค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ท่านที่แปดค่ะ Have a good luck everybody นะคะ คุณ ท่านที่แปดนะคะ คุณ คุณแนนหรือเปล่าคะ คุณแนน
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 ยู
ยุง
ยูยาดา ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดอยู่ไหมคะโอเคค่ะ
อยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ท่านที่เก้าคุณใหม่สิริมาค่ะ คุณใหม่สิริมาเอาอยู่นะคะยินดีด้วยค่ะ
คุณใหม่สิริมาค่ะ
และท่านที่สิบท่านสุดท้ายผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณใบปอค่ะ คุณใบปอชลดาศักดิ์ศรีค่ะ อยู่ไหมคะ โอเคอยู่นะคะ ครบแล้วค่ะ สิบท่านนะคะสำหรับผู้โชคดีของเราค่ะ
ครับผม
โอ้โหยินดีด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณข้าวตังค่ะ
แล้ว
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆคะ
ครับก็ฝากฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
ครับ ฝากอาหารแมวบัสด้วยนะครับแล้วก็คือก็อยากบอกว่าของเขาดีจริงๆครับดูได้จากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ
ค่ะ
new nutrients ที่เป็นตารางอ่ะข้างหลังซองอะไร
ใช่ ค่ะสารอาหาร
ใช่ครับก็คืออยากให้น้องแมวได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็สุขภาพดีเหมือนบัสเลยครับฝากด้วยครับผม
ว้าวกรี๊ดได้นะคะ
ว้า ว
กรี๊ดได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่า ค่ะ ก็เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากทางบัสของเรานะคะ ได้มอบกระเช้าให้กับคุณข้าวตังค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสิบท่านด้วยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยได้มาร่วมสนุกแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมภายในบูธบัสของเราค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยภายในบูธกิจกรรมของเราก็ยังมีของรางวัลมาแจกอีกมากมายสำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะได้นะคะของพรีเมียมแบบนี้กลับบ้านไปนะคะ เพื่อลูกๆของท่านค่ะ ที่จะสุขภาพดีนะคะ ให้เลือกนะคะบัสของเราค่ะ กราบขอบพระคุณผู้บริหารด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณน้องข้าวตังด้วยนะคะที่วันนี้เนี่ยได้มามอบความสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้พาน้องมันโถมาด้วยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้เอ่อคุณข้าวตังนะคะ ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ กับพี่ๆที่ร่วมกิจกรรมสิบท่านนะคะ Lucky Draw ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณข้าวตังและน้องมันโถด้วยค่ะ โอ้โห ดีมากเยี่ยมมากที่สุดชอบ I love เยี่ยมที่สุดเลยนะคะ อ๋อ ทางด้านนู้น โอ้โห โอ้โห โอเค